ชอบทานกาแฟ แค่เลือกทานเราก็สามารถหุ่นดีและสุขภาพดีได้ รู้ไหมคะ จากการที่เราชอบทานกาแฟอยู่แล้วทำไมเราไม่ทานให้มันได้ทั้งผิว ทั้งสุขภาพแล้วก็หุ่นดีล่ะคะ ถ้าเป็นกาแฟเย็นทั่วไปนะคะ เอสเพรสโซ่ให้แคลอรี่ สี่ร้อย แคล มอคค่า สามร้อยสามสิบ แคล ลาเต้ สามร้อย แคล Cafe Seven เจ็ดสิบ แคล คุณจะไม่อ้วนจากการทานกาแฟที่ไม่มีไขมันทรานส์แน่นอน และกาแฟทั่วไปถ้าเรากินมากๆ ไขมันทรานส์เหล่านั้นเข้าไปสะสมในหลอดเลือดนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้เรามีไขมันในหลอดเลือดสูงนะคะ จะดีกว่าไหมถ้าเรากินแล้วได้สุขภาพ fit and firm กาแฟตัวนี้มีส่วนผสมอะไรที่ดีดีแตกต่างยังไง มีคอลลาเจนด้วยนะคะ จากปลาทะเลน้ำลึกคือหนึ่งรู้หรือไม่ว่าชั้นผิวหนังของเรา เมื่อเราลดไขมันมันจะมีชั้นผิวหนังกับตัวกล้ามเนื้อแทรกกลางก็